นี้คือประตูห้องน้ำ ยู พี วี ซี เอ เอส ครับ รุ่น เอ แซด หนึ่งหนึ่งสอง Monsera ครับ
อืม ค่ะ
เสร็จเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บา
ว้าวตัวนี้เป็นประตูภายนอกย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ท
เป็น ยู พี วี ซี ค่ะจาก เอ เซล เช่นกันค่ะ พิเศษสุดนะคะ รอบนี้เลย สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ถูกมาก นี่ครับผม
ตัวนี้แบบ ไฮโซโบใหญ่
Digital Door Lock Acer รุ่น เอช ทู บี สีดำนั่นเองครับให้
ค่ะโอ้ดีไซน์
แปดพันเจ็ดร้อย บา
เย้ เห็นภาพของเรา
ทได อลูมิเนียมครับผม
นะคะ
พร้อมมือจับนะครับอาของมาทอสี่ขั้น
อ่านะคะแข็งแรงมากๆ ถูกต้องค่ะ
สีเงิน
นะคะ เหลือเป็นแค่ สองพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ครับนั่นคือเครื่องฉีดน้ำมาทอครับ
นะคะ
รุ่นเอ็ม
ค่ะ
ที ดับเบิลยู ไอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ บาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองนี่
อ่าตัวเหลือเป็นแค่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะโอ้ยอยากจะอ่ะตัวนี้นะคะ
สุดยอดมากเลยเฮ้ย
เป็นเครื่องเล็มหญ้าจากแบรนด์มาทอนะคะอ่ะรุ่นนะคะ เอ็ม ที จี สองห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์
นะครับ พิเศษเฉพาะไลฟ์ HomePro เท่านั้นนะเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
เย้ สีน้ำทาภายในจากแบรนด์ ที โอ เอ นะคะ อย่างที่บอกคือเป็นแบบออร์แกนิกแค่นะคะ
ครับผม
แล้วก็เบส เอ นะคะ สีขาวแล้วก็เขียวขนาด เก้า ลิตรนะถังใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
อ่าหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บา
เย้
ท ซิลิโคนไร้กรดกันเชื้อราจากเด็กซันนั่นเอง
อ่า ตัวนี้อ่า เหลือ หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้นค่ะอ่าตัวนี้เป็นแบบสูตรน้ำนะคะจากแบรนด์ซิต้ารีนิวนะคะ
อ่า เข้มหน่อย
ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรสีขาวนะคะ ซิลิโคนสูตรน้ำพร้อมกับหัวฉีดปรับระดับแบบอัตโนมัติเลยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ